ไอ้ดึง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 กลับมาแล้วครับพ่อกลับมาแล้ว กลับมาตีด้วย เออดีใจนะครับผมเพิ่งกลับมาตีสองเอ้ยเน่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 สวยอยู่ไหนสวยอยู่ไหนสวยคะพ่อกลับมาแล้ว เออดีใจดีใจดีดีใจนะครับผมพอดีว่าตอนนี้เวลาตีสองผมกลับมาจากอุดรนะครับมีธุระเดี๋ยว อีสวยไปไหน สวย สวยค่ะ อ่ะอันนี้คือเอิญปะปากวะ ดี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 ใจดีใจดีใจดีใจ ขาวสวย ไปไหนไม่รู้ สวย ดูฝาเลี่ยมแล้วนะเร็วๆ เข้ามาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเจ้าย่านมันก็เจ้าย่านมันก็เจ้าย่าน หืม หืมฟ้าร้องลูกทำไง ทำไง ฟ้าร้องมันเข้าไปอยู่ในบ้าน สวย หืมมันก็เจ้าย่านอย่างนั้นมันก็เจ้าย่านมันเจ้าย่านฟ้าห้อง สวย เขาสวยมานี่แล้ว มาลูกมา มาเร็วๆๆสวย โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ สวย ฟ้ามันร้องมาลูกมาเร็วๆๆฟ้ามันร้องลูกฟ้ามันร้องค่ะฟ้ามันร้องค่ะเจ้าฟ้าร้องไปเข้ามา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  ฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าร้องโอ้โหมืดหมดเลย มืดตื้อเลย ฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าร้อง เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน อุ้ยมาแล้วโอ้พระเจ้าย่านฟ้าห้อง อือ โอ้เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่าขึ้น ฮะฟ้าว่ามาแง่งหนึ่ง ฟ้าร้องลูกโอ้โหกลัวมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ขอนั่ง เออ เอออ่า อ่า จะอ่า เออเวลาไปไม่บอกใช่ไหมอ่า แต่เจียงฟ้ากันลำคาญ เอาเอา เอา
ดีใจดีใจ เขาไม่ได้หนีเหม็นเหี่ยวตั้งแต่เหี่ยวแถวนี้ละ
ดีใจ โอ้พ่อกลับมาแล้ว
ดีใจมาก
เล่นตำการตำนาตำหลังอยู่
เออดีใจไงใจไง
อืม ไปเข้าห้องนอนไป
ไปมาไปนา
อืมอืม
กูโทรมาก
ขึ้นขึ้น มามามือเดียว
โอ้ยนี่แกแป้งเจ๊งหมิ่นแล้วแป้งแป้ง
ขึ้นอันไหน
โอ้โหหมิ่นแห้ง
ผู้ใดไม่เงียว
บ่มีไผแต่ลูกชายเธอคนเดียว
ผู้ใด บอกกระเจ้าอ่ะ
คนที่บ่ดี
อืม ใครอนุญาตให้ขึ้นที่นอน กูดีนะอนุญาต แล้วกันลง ดีใจค่ะ ดีใจนะคะดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลย
อืม
เป็นไง เป็นไงยี่ว่าดีใจ
ออกไปเหยียบฟ้าแล้วก็มาขึ้นที่นอน
อะไรอะไร
มาก
ออกไปเหยียบฝนขึ้นย่านฟ้าห้องบักนี่
ไอ้นี่กลัวฟ้าที่สุด
กลัวฟ้ามามาอยู่กับพ่ออยู่กับพ่อให้อยู่ยังโตดิออกไปข้างนอก ไปสู้สองตัว
มาอยู่ด้วยหน่อยดีใจอ่ะ
ไปขึ้นโดดขึ้นเออ นี่กูมีอภิสิทธิ์ผู้เดียว อยู่เต็งๆนะ ไปโดนโพส ไปตั้งสามหมื่นนะเออเครียด อืมไม่เจอนะอันนี้กลับมาดึกๆตีสอง มันผมเข้าบ้านไม่ได้นะครับมันไปปลุกยายนะมันกุกกักเลยเมื่อกี้ ลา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  เออไปขึ้นมาขึ้นมา
ไปนอนข้างล่างก็ได้
อืม ไปสู้นี่ โอ้ ลงลงลงพ่อจะนอนนี่แหละเออรู้แล้วว่าดีใจมาก่อนก่อนอ้าววันนี้เอื้อนดีใจ เอื้อนดีใจนะเอื้อนดีใจ อืม